สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว WACOM ONE สิบสาม กันนะครับผมเป็น น่าจะ ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ผมเพิ่งจะมาซื้อมาใช้ เดี๋ยวเรามาดู ว่า เขามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับผม ก็จะเป็นดีไซน์ ตัว WACOM ONE เป็นขา kickstand ยกขึ้นมาเห็นว่าประมาณ สิบเจ็ด องศาหรือยังไงเนี่ยแหละครับผม มีตัวซอฟต์แวร์ ของตัว WACOM ONE มาให้ด้วย ซึ่ง ด้านหลัง เขาก็จะมีบอกว่าเป็น Full เอช ดี มีค่าสี เอ็น ที เอส ซี อยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า Kickstand ยกขึ้นมา สิบเก้า องศา ตัวปากกาไม่มีแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะบอกว่าในกล่องมันก็จะมี ตัว WACOM ONE ปากกาสายรูปตัว X คู่มือแล้วก็อะแดปเตอร์ นะครับ ด้านข้างก็ แค่นี้ อันนี้เป็นโลโก้ WACOM ONE อีกด้านก็เหมือนกัน เปิดมาก็จะมีตัว กล่องกระดาษอันนี้ เอาออกมาก่อน นี่แล้วก็จะเจอตัวเครื่องครับ วางไว้ก่อน อันนี้ก็จะมีปากกา ซึ่ง มันสามารถใช้ควบคู่กัน จะใช้ปากกาของตัว Galaxy Note ก็ได้เหมือนกันนะครับผมมันเป็น มันเป็นเมาส์ปากกามือถือ นะครับผม ไม่สาไอตัว WACOM ONE เนี่ยมันไม่สามารถใช้คู่กับ Intuos Pro ของได้ครับผม จะเอาปากกา Intuos อย่างเงี้ย มาใช้กับตัว WACOM ONE ไม่ได้ มันจะมันทัดไม่ติดครับผมมันจะต้องเป็น ตัว ตัว WACOM ONE ปากกามือถือเท่านั้นถึงจะทัดติดนะครับ ตัวโปรทัดไม่ติด อ่ะอันนี้มันมีแค่ปุ่มเดียวครับ มีปุ่มเดียว อยู่ด้านบน ตรงนี้ จะเห็นว่าปุ่มมัน ลาดเอียง เอียงขึ้น ซึ่งมันมีปุ่มเดียวอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ ตรงนี้โล่งๆไม่มียางลบอะไรครับผม ไส้ที่เขาแถมมาให้ก็ รู้สึกว่ามีอยู่สี่ สี่หรือสามไส้นี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างในก็จะเป็นสาย สายที่ฝั่งหนึ่งจะมี ยู เอส บี Type A เอช ดี เอ็ม ไอ อีกฝั่งอันนี้ต่อกับตัว Wacom One ครับ เป็น Type C แล้วก็ตัวจ่ายไฟ Type A ครับผม ตัวในกล่องที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ แล้วก็หัวแปลง นี่อะแดปเตอร์สามารถเปลี่ยนหัวได้ นะครับ ก็จะเสียบ ไฟ Type A เมื่อกี้ นี่ครับ เสียบเข้ากัน หัวแปลงที่เขาให้ก็จะเป็นหัวต่างประเทศซะหมดเลยนะครับผม หัวไทยเราไม่มีครับ ก็ต้องหาตัวแปลงหรือว่าหาอะแดปเตอร์เอานะครับ ก็จะมีนี่ครับผม หัวนี้ หัวกลม ซึ่งถ้าเอามาเสียบกับเรามันก็จะหลวมหน่อย ก็ต้องหาตัวปลั๊กพ่วงที่มันเสียบแน่นๆนะครับผม ไม่งั้นก็ เสียบอันนี้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้แน่นดีครับ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ครับผม ก็น่าจะใช้กันได้ทุกประเทศนะครับ โอเค ข้างในกล่องก็มีเท่านี้ นี่เป็นคู่มือครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ มันเป็นแค่ควิกไกด์ ที่ บอกว่าเนี่ยครับ มันเป็นสายมันเป็นรูปตัวเอก ต่อคอมต่ออะแดปเตอร์ ต่อ Wacom One แล้วก็ให้ ลิงก์เว็บไซต์เอาไปดาวน์โหลด install ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ครับผม อ่ะ อันนี้มัน ตัวด้านหลังเครื่องมันมีตัว ให้เปลี่ยนไส้ ก็จะมีพูด kickstand ห้ามหล่นห้ามโดนน้ำ อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็น warranty ครับ โอเค ตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็ ตั้งแต่จอนะครับ วัดมุมทะแยงเนี่ย มันยาว สิบสาม นิ้ว มีความกว้าง สิบสาม นิ้วนะครับผม ซึ่ง ด้านหลัง จะมีkickstand แบบนี้มาให้สูง สิบเก้า นิ้วนะครับ หลังจากวัดจากพื้นแล้ว มันจะมีตัวที่ยึด ยึดปากกาอยู่ตรงนี้ ซึ่งถอดออกไม่ได้ ถ้าเป็นของ Wacom Cintiq อะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือไม่ก็อยู่ทางด้านขวา มันสามารถถอดออกได้ครับ แต่ตัวนี้ Wacom One ถอดออกไม่ได้นะครับ อ่า อ๋อ เขามีให้เปลี่ยนอยู่ สามไส้นะครับผม สามารถเอาตัวปากกาเนี่ยครับ จิ้มไปเอียงหน่อยแล้วก็ดึงออก มันก็จะหลุดนะครับผม แล้วก็จับไส้เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวจอแสดงผล จอแสดงผลเนี่ยกับตัวจอทัชเนี่ยครับผม มันไม่ได้อยู่ติดกัน พอมันไม่ได้อยู่ติดกันเนี่ยทำให้เวลาเราวาดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีช่องว่างระหว่างจอภาพกับตัวทัชอยู่ นิดหนึ่งนะครับผม มันจะมีช่องว่าง ถ้าใครเคยใช้ iPad เอ่อ Gen ห้า Gen หก อะครับผม iPad Gen ห้า Gen หก ตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ มันจะตัวจอแสดงผลกับตัวจอทัชเนี่ยครับ มันจะอยู่ห่างกัน ใครใช้นี่จะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับผม ถ้าเวลาเราเปิดเครื่องเราเราเราจะเห็นความเหลื่อมๆ เราจะเห็นช่องว่างครับ ช่องว่างระหว่างตัวจอทัชกับตัวจอแสดงผล อยู่เหมือนกัน ถ้าใครซีเรียสก็แนะนำว่าให้ผ่านเลยครับ เพราะว่า เพราะว่าเวลาเขียนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเห็นเป็นช่องว่างอยู่เหมือนกันครับผม ตัวนี้เนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าเวลาใช้ใช้ไปเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีปัญหาเรื่องฝุ่นเข้าไปด้านในนะครับอ้อลืมพูดถึงเรื่องพอร์ต นี่นะครับผม พอร์ต ยู เอส บี Type C มองเห็นกันไหมครับ ซึ่งจะบอกว่าตัว Wacom เนี่ยเขาดีไซน์ให้เสียบสายเนี่ยไปทางด้านซ้าย เราจะเสียบกลับมาทางด้านขวาไม่ได้นะครับผม เนื่องจากว่าเขาดีไซน์พลาสติกเนี่ยเป็นเหลี่ยมให้มันเข้ากับตัวเบ้าที่เสียบของตัว Wacom One ตรงพอร์ตตรงนี้ครับทำให้เราไม่สามารถสลับสายเสียบได้ เพราะฉะนั้น Wacom บังคับให้เสียบไปทางด้านซ้ายเท่านั้นนะครับผม ถ้าเราอยากจะเอาสายลากไปทางขวาเราต้องหักสายกลับไปเองครับ บางคนอาจจะว่ามันเตี้ยไปนิดนึง แต่ก็นั่นแหละครับผม ถ้าใครต้องการให้มันสูงขึ้นเนี่ย เราคงต้องหาอุปกรณ์เสริมมาเพิ่มเติมเอาครับ ก็ขอรีวิวการแกะกล่องเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ